ไม่เห็นโอ้โห ซัมซุงรุ่นท็อปโคตรบางราคาหกหมื่นมันคือ Fold เจ็ดนะผมตัวนี้นะเขาบอกว่าบางแล้วมันจะทนไหมทุกคนอยากรู้ใช่ไหมแล้วบอกว่ากระจกเนี่ยเคลือบแบบใหม่มากันกระแทกกันรอยแล้วก็พับได้สองแสนครั้งวันนี้แหละหวกจะพับมัน จะขูดมันแล้วจะหักมัน รับรองว่าทุกคนได้เห็นทุกอย่างว่าหกหมื่นเนี่ยจะเหลือเป็นเศษคิว จัด
Mohs Scale Tester จาก พี ที All Instrument
ขูดเลย เลเวลสองกับเลเวลสามเล็บ แล้วก็ทองแดง เริ่มเลย รอด
อันนี้มีดคมนะอันเนี้ยเบอร์ห้าเนี่ยมีดคมคมนะเรื่องทำลายของเนี่ยมันก็มาหาหวยอีกแล้วเดี๋ยวเขาก็ว่าหวกว่าหวกชอบทำลายของจริงๆไม่คืออยากรู้นะมาเริ่มเลยดีกว่าอย่าเสียเวลา แม่งรู้สึกว่าไม่ไม่มีแล้วไม่เข้าเลยอ่ะตั้งขึ้นนี่แรงเลยนะ อ่าเบอร์ห้า คมคม คมคม จะบอกว่าแม่งรอดว่ะ
เบอร์หกนะครับ กระจกที่คมคม เบอร์เจ็ดคือเหล็กกล้านะครับ อุ้ยเข้าอ่ะตัวเอง ไม่รอด รอยเริ่มขึ้นที่เลเวลหกนะครับ แล้วก็เลเวลเจ็ดเนี่ยขึ้นชัดเลย
แปด ดอกสว่าน และเก้า กระดาษทรายที่ไว้ขัดโลหะ มา ไม่รอด
กลัวทุกคนว่าจะเห็นว่าไม่ชัดนะผมนะขออีกทีหนึ่งเบอร์สองนะแรงๆเลยนะครับแล้วก็เบอร์สามไปอย่างไวนะ ทุกคนรู้อยู่แล้วนะว่ามันคือนะครับหมายถึงอะไรบ้างนะครับ ก็ขอบคุณคนที่หาอุปกรณ์แล้วก็ส่งอุปกรณ์มาให้เราด้วยนะครับผมอันนี้เบอร์ห้าแล้ว นะไม่ขึ้นแน่นอนนะผมแรงๆก็ไม่ขึ้นนะเบอร์หก นะครับที่พี่คิวเขา test แล้วนะ อ่า เหน่งไปไหนเนี่ยเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดเริ่มเห็นรอยแล้วครับอันนี้คือขูดแรงยังไงก็ก็เห็นรอยนะครับ นะครับ เห็นรอยแล้วนะบางๆ เบอร์แปดนี่ชัดเจนเลยนะผมนะ นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็เบอร์เก้าทุกคนคงไม่ ไม่เห็น โอ้โห เสียวฟันเลยอ่ะ อ่ะ สุดท้ายนะครับผม ตัวนี้ นะครับ ข้างในไม่ต้อง test หรอก ข้างในเนี่ยแค่ใช้เล็บขูดอ่ะก็มีรอยแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะทุกคนอย่าทำตามนะผมนะ ตอนนี้เราใช้นะครับเขาเรียกว่า bending นะครับ หรือว่าหักมันนั่นเองนะครับ ซึ่งใช้แรงแค่ไหนในการหัก แรงเยอะเหมือนกันนะครับผม เฮ้ยเขาทำบานพับได้แข็งแรงมาก ขนาดบางขนาดนี้นะ โอ้โห พระเจ้า อุ้ยนี่ขนาดดังแกร็บแกร็บนะ คือตอนนี้นะครับตัว body เนี่ยถึงขนาดว่างอให้เห็นเลยงอสวนทางเลยแล้วพับกลับดูดิ ยังพับกลับได้อยู่นะครับผมนะครับ
จอหน้าหลุด
กรอบหลุดแล้วนะครับ ยังไม่ยังไม่หักทุกคน
จอหน้าไปแล้ว
เดี๋ยวด้านนี้มั่ง อ๋อนะผมเอาเป็นว่า เฮ้ยเขาทำมาได้ดี อันนี้ต้องชื่นชมนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับนะ ผมว่าทำมาทับอันเนี้ย คิดว่าน่าจะนะครับ ใครหลายคนดูคลิปนี้แล้วก็ อาจจะชื่นชอบอยู่แล้วในคนที่ใช้บานพับว่ามันเออมันทนจริงๆนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมชอบไหมชอบกดไลค์กดติดตามไป